เอ๊ะ แจกสูตรหมักผมปลอดภัยจากธรรมชาติระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ สูตรแรกใช้ไข่ไก่นะคะ โดยนำเอาเฉพาะไข่แดงออกมา ผสมกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วชโลมทั่วเส้นผมได้เลยนะคะ หมักไว้เพียงแค่ สามสิบ นาที แล้วสระออกด้วยวิธีการปกติได้เลยค่ะ ทำสัปดาห์ละครั้งเป็นเวลา หนึ่ง เดือน อาจจะช่วยให้คุณแม่ผมสวยกลับมาเหมือนเดิมได้เลยค่ะ สูตรที่สอง ใช้น้ำมันมะกอก แนะนำให้เป็นแบบอุ่นนะคะ จะได้ซึมเข้าเส้นผมได้ไวยิ่งขึ้น หมักไว้ สามสิบ นาที เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดได้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดตรงที่จะช่วยให้ผมแตกปลายของคุณแม่หายไปเลยค่ะ ทำเป็นประจำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ สูตรที่สาม น้ำผึ้งและไข่แดงค่ะ ใช้ไข่แดงประมาณ สอง ฟอง กับน้ำผึ้งอีกประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ ชโลมให้ทั่วเส้นผมได้เลยนะคะ หมักไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สูตรนี้จะทำให้ผมคุณแม่นุ่มลื่นค่ะ ทั้งสามสูตรทำไม่ยากเลยนะคะ ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ผมคุณแม่ก็จะกลับมาสวยแน่นอนค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ